สบายดีแม่ครัวมน กลับมาถ้าไปแกงหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย กลับมาถึงบ้านแล้ว พอกลับมาน้องมนก็จับเสื้อผ้ามาจะรีดให้น้องมานา เตรียมตัวไปโรงเรียน
เตรียมตัวไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ไม่ได้ออกโรงเรียนอย่างที่มึงพูดนะจ๊ะ มึงอย่าเดานะ มึงพูดไม่จริงอะ ระวังปากมึงนะ เป็นผู้ใหญ่อย่าพูดให้มันเสียหมานะ พูดให้มันมีสัจจะ ให้เด็กเขานับถือ ไม่ใช่จะพูดลอยๆ พูดโดยที่ไม่มีหลักฐาน
แต่ว่ารีดไอน้ำนี่มันก็ มันเรียบดีติแม่ เรียบ
มันเรียบ มันต้องใช้ให้เป็นนะ ถ้าไม่ใช้ไอน้ำมันเสื้อผ้าไหม้นะ
กี้เจ้าบอกค่อยไปเอาอะไรนะ
ไปเอาไม้แขวนเสื้อ
อยู่ไหนอ่ะ
ห้อยมาแล้ว เอาของเด็กเด้อ
มาครับ มาครับ มาครับ
ต้องรีบ ลูกมึงไม่ต้องไปเรียน กลับเอาไปอยู่กับอีหมอย ว่าซั่น เรียนไปก็แค่นั้นแหละ อิจฉาบ่ อิจฉาเด็กเรียนหนังสือเหรอ เด็กได้ไปโรงเรียนดีๆ อิจฉาเหรอ <laughs> ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ น้องมานาเรียนหนังสือนะพี่น้องเอ้ย เออ เพิ่นมีป้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจ่ายให้ค่าโรงเรียน พ่อกับแม่ไม่ได้เดือดร้อน ให้น้องเรียนไปเลย ถึงค่าเทอมมาบอกพี่ พี่จ่ายเอง โอนแล้ว
อาจจะมันดีมันจุกเนาะ
แม่น ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เป็นธุระให้
เพิ่นอยากให้ขอแต่
พี่จะสนับสนุน ถ้าเด็กเรียนพี่จะสนับสนุน
ขอแต่ว่าไปเรียน
บอกให้รู้ซะเด้อ คนรักก็ยังมี แต่ไม่อยากเปิดเผย
อันนี้เฮาก็บ่ได้รบกวนเพิ่นเด้ แต่เพิ่นอยากซอยด้วยใจ เพิ่นสงสารว่าเฮาเป็นตาลิตนชาติ ว่าง่ายๆ ซะ
ชูสิว่าขอทานได้ก็แล้วแต่สู้เด้
เพิ่นให้เฮาด้วยใจเนาะ เพิ่น
อยาก คนให้ด้วยใจ เฮาบ่สามารถสิไปบังคับให้ผู้ใดมาโอนเงินเข้าบัญชีให้เฮาได้ง่ายๆ ถ้าเขาบ่เต็มใจ บ่ว่าเงิน 500 เงิน 1,000 เงิน 200 300 ก็ตาม เงินหมื่น เงินแสนก็ตาม พี่น้องเอ้ย บ่มีคำว่าหลอกล่อ บ่มีคำว่าน่าสงสาร ให้ด้วยใจ คนฮัก เพิ่นก็ให้ เพิ่นฮัก เพิ่นจะตน บางเทื่อเพิ่นบ่ฮัก เพิ่นก็น่า เงินเพิ่นเหลือถงเหลือไถ่ ทำบุญทำทานไปก็คิดไปแบบนั้นก็มี แม่นบ่ล่ะ บางคนน่ะ คำว่าสิว่าเพิ่นสิฮักเฮากะด้อกะเดี้ย มันก็บ่แม่นหั้นนะ
ยังบ่แม่นลูกหลานเพิ่นเนาะ เพิ่นแค่แบบ
เพิ่นว่า
เพิ่นช่วยเหลือ เอาง่ายๆ ซะ
เราอายุมากแล้ว เราอยากช่วยเหลือ นี่ มันเป็นไปได้คนเฮา มันสิมาเว้าว่าเฮาหลอกลวงตกทรัพย์จังซั่นจังซี่ โกงเงินคนโกงเงินกันนั่นอันนี้ โอ้ไปนะ มันบ่แม่น บ่ได้เรียนหนังสอกหนังสือว่าซั่น ลูกก็ไม่ได้เรียน บ่ได้เรียนบ่ได้ ประเทศไทยเขาบังคับ เขาบ่เรียนกับครูบาอาจารย์ตามหมดแหละ เป็นเพราะเหตุอะไร คุณไม่มีเงินส่งลูกเรียนเหรอ หรือว่าครูแม่นบ่มีเงินก็เรียนได้อยู่ไทยนะ เพราะว่าเขามีรัฐบาล โรงเรียนรัฐบาล เขาช่วยเหลือเด็กน้อย มีสวัสดิการกิน ได้เงินพร้อม เรียนโรงเรียนรัฐนะ มาน่าก็ยังได้หลายเทื่อ 100 กว่าบาท 200 ก็ได้มาให้แม่ 300 ก็ได้ โรงเรียนอันนี้ก็คือกัน ได้เทื่อหนึ่ง
มีนมกินพร้อม
ฮะ
นมอีก
โรงเรียนน้องมาน่าเรียนอยู่ เซนยอนี่ ได้มาให้แม่ 300 บาท แล้วแต่เงินนี่ยังเราบ่ฮู้ ใส่ซองมาให้ บางเทื่อก็มีรัฐเขามาซอยคือกันโรงเรียนน่ะ
รัฐหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็บ่รู้เนาะ
ก็มีนมให้กิน มีข้าวอาหารกลางวัน ส่วนกินขนมกินอะไรน่ะ เงินตัวเอง ใส่กระเป๋าไปวันละ 20 บาท น้องมาน่า
ก็นี่
แต่ว่ากินวันละ 5 บาท คุณครูว่าไม่ได้กินเยอะ
ก็คือยังน้องมนต์เราเว้าเลยนะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีที่จ่ายค่าเทอมให้น้องมาน่าเนี่ย คันเฮาเว้าแบบนี้ก็ว่าเฮาอุปโลกน์ขึ้นมาว่าเฮาอันนั้น ไปขอไปหยังเพิ่นเนี่ยบัดนี้ ถ้าเบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง จักสิเว้าแนวใดอีก
ก็แล้วแต่สิเชื่อ เขาบอกให้ฟังนี่ ก็สู้สงสัยได้ว่า อันผู้ใหญ่ใจดีหน้าโง่เท่าไหนที่ส่งมาลินกลางเรียน จริงๆ ล่ะค่ะ กูนี่แหละเป็นคนส่งเอง แต่เพิ่นก็อยากซอย ว่าซั่นซะ อยากช่วย
คือใช้คำว่าเพิ่นหน้าโง่ คือไปบอกของท่านบ่
แล้วก็คือสูล่ะ สูก็ยังหน้าโง่ โอนให้กันแดกคือกัน มาด่าครอบครัวกู
เพิ่นจิตใจดี จิตใจกว้างขวาง กลับไปเว้าให้เพิ่นแบบนั้น จะแม่น
เอาใส่ขึ้นแล้วล่ะ
จะแม่นมันเหี้ยอีหลีเนาะพี่น้องพวกนี้เนาะ
มันเว้าใส่เฮาก็เว้าใส่มันคือ มันก็ได้เงินจากอันขอทานออนไลน์คือกัน
ถ้าเขามีเหลือกินเหลือใช้ เขาอยาก
คนโอนเงินให้พวกมัน เห็นบ่ เวลาพวกมันมาหาเฮาน่ะ เออ มันก็พากันโอนเงินให้กัน ตั้งแต่สมัยไหนล่ะ ตั้งแต่สมัยอยู่เฮือนหลังเก่า คุณบ่เห็นบ่ มันพากันมาน่ะ ไลฟ์สดกันน่ะ มันเฮ็ดเพื่ออะไรอ่ะ มีแต่พวกเฒ่าๆ ทั้งนั้น มันทำเพื่ออะไร กูงง เสียเวลามาขับรถต่างจังหวัดข้ามน้ำข้ามทะเลมา โอ้ย บางคนก็ต้องถึงลงทุนบินมาจากประเทศนอก โอ้ย ไม่ก็อยากเป็นลม
เพื่ออะไรเนาะ
เพื่อว่ากูเก่งไง พรุ่งนี้เด้อ ประกาศผลเด้อ พรุ่งนี้ประกาศให้ทราบ ถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบ น้องมะนาวลิงกังจะไปเรียนแล้วเด้อพรุ่งนี้ ลูกกูไม่ได้ออกโรงเรียนเหมือนที่มึงเห่า ใจนะ มึงอย่าปากหมา เบิดอายุการเรียนละมึงนั่น มีแต่เรียนทั้งมึง มึงตาย มีแต่มึงอะรอมึงตายน่ะ สู้นะ ระวังสิลูกกูนี่ ตายบ่ เห็นน้องมะนาวไปเรียนหนังสือใส่เสื้อผ้าสะอาดสะอ้าน อ้างแท้ๆ อันเธอเสื้อผ้าลูกก็ได้ เพิ่นว่าได้ กูบ่ได้อ้าง ของกู สู้ว่าให้ลูก สู้ว่ากูน่ะสกปรกเนาะ สู้ว่ากูเลี้ยงลูกรังแกลูก สู้ว่ากูเลี้ยงลูกบ่ดีเนาะ กูบ่ได้อ้าง กูเลยตั้งคำถามไปว่า สูเห็นลูกกูบ่ดีหม่องใด เสื้อผ้าหน้าแพรมันก็ใส่สะอาดสะอ้าน ความหมายของกูนะ เออ บ่ได้อ้าง ถ้าพ่อแม่เลี้ยงลูกไม่ดีนะ แม้แต่เสื้อผ้านะมันก็สกปรก ความหมายนะ เออ อันนี้เสื้อผ้าหน้าแพรบ่ได้ให้ตกบกพร่อง แนวอยากแนวกิน นมก็ยังกิน ใหญ่ก็ยังได้กินนมอยู่ ก็บ่ได้ปะ คือจังซี่แล้วนี่ รีดให้ลูก ลูกสิไปโรงเรียนนี่ เตรียมให้เขา ให้เขาเรียบร้อยเหมือนคนอื่นเขา ลูกคนอื่นสะอาด ลูกเราก็ต้องสะอาด บ่แม่นไปโรงเรียนเหม็นคาวตึมตึม น้ำในบ่ฮู้จักอาบ น้องวันนาตื่นเช้ามาอาบน้ำเลย แปรงฟันเลยนะคะ ทุกวัน บ่ว่าไปโรงเรียนหรือว่าอยู่บ้าน ข้อยสิเฮ็ดแบบเป็นประจำ คือชีวิตประจำวันของเขาเลย หัดให้เขารู้ว่า ตื่นเช้ามาเขาต้องอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็กินนมกินข้าว เขาต้องฝึกเขา ระเบียบวินัยน่ะ คือขวดนมเห็นบ่ เซาเอง เขาบอกว่ามันจะฟันเน่านะ ฟันผุนะ เอารูปฟันผุให้เขาเบิ่ง ถ้าดูดนมแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็จะเลิกเอง จริงๆ แล้วก็บ่อยากเลิกนะ
แล้วอันคนที่มันเคยเว้าให้ลูกเขาว่า ให้มันดูดจนถึงตอนเป็นสาวเลย ให้มันดูดตอนไปถึงเป็นสาวเลย แล้วว่าจังใดบัดนี้ ว่าน้องมะนาวสิดูดขวดตลอดบ่
คือแพมเพิร์ส
นั่นแหละ ว่าจังใดวะ
คือแพมเพิร์สนั่นแหละ บ่อยากใส่ถอดออก วีตัดเอง บ่ได้ยาก
อันคนที่มันว่าลูกข้อยสิใส่ตลอดไปน่ะ เป็นไดบัดเขาเซาใส่เขาก็เซา
บ่ใส่ น้องมะนาวเลิกแพมเพิร์สตอนอายุ 2 ขวบ 8 เดือน 9 เดือน
แล้วอันผู้ที่เว้าว่า
เลิกเอง ตอนที่ไม่เลิกก็บ่แม่นว่าใส่ขี้ ขี้เหี่ยวบ่ฮู้เรื่องอีก
ว่าเว้าบ่ได้
ข้อยใส่ให้ เวลาเขาไปนำรถแบบนี้แหละ ย่านเขาเหี่ยวใส่รถ ขี้ใส่รถ
ลูกข้อยบ่เคยขี้เหี่ยวใส่รถ
แม่นอยู่เฮือนน่ะ ข้อยฝึกให้เขา แม่นเขาใส่แพมเพิร์ส เขาก็ถอดออก เขาก็เข้าห้องน้ำ เพราะว่าข้อยหัดให้ลูกข้อยเข้าห้องน้ำแต่น้อยๆ ชักโครกอะนะ ข้อยซื้อมาไว้ให้ลูกข้อย ยามสินอนข้อยอุ้มเขา เขาไปเอาอาบ ไปเหี่ยวก่อน ก่อนสินอน ทำให้เขาฝึกเขาทุกวัน สูบ่เห็นดอก เวลากูฝึกลูก กูสอนลูกกู สูก็เห็นแต่เวลาถ่ายคลิปจับมือถือแหละ เวลานั่นแหละ แล้วสูก็เว้าว่ากูนี่เลี้ยงลูกบ่ได้ดี เขาจะรู้ มะนาวเขาเป็นเด็กสะอาด สิบอกไว้ให้เด้อ จริงจังลูกกูนะ ถ้าเสื้อผ้าไหนที่เขาใส่แล้วไปใส่อีก เขาจะไม่ใส่
ขนาดหลอดดูดน้ำ ลองมีคนหลอดดูดก่อนเนี่ย คือบ่กินเลย คันบ่เทถิ่มกะเปลี่ยนหลอด บ่มีกินนำคนอีกเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสิเว้าอันนี้ขึ้นมาเพราะว่าหยัง เพราะว่ามีคนว่าน้องมะนาวไปไสมาไสไปหาญาติลูกคนอื่นกิน
มีทาง
บ่มีทาง ลูกข่อยมันขี้เดียดคนพี่น้อง อันนี้ข่อยเว้าว่าในข่อยบ่ได้เว้าดูถูกว่าโน่นนี่นั่นเลย ข่อยเว้าให้ฟังให้เห็นภาพว่า คนมันว่าลูกข่อยไปโรงเรียนไปหาญาติกินลูกนำลูกเขาแล้วก็ไปกัดลูกเขา มันบ่แม่น เพราะว่าคุณครูก็ยังบอกเลย น้องมะนาวนี่เป็นคนที่แบบสะอาดมากนะคุณแม่ ถ้าเขามีใครเพื่อนกินอะไรก่อนเขาจะไม่กินเลย ปานนั่นหมดละ นางต้องไปกิน ต้องเป็นของเจ้าของ ว่าแต่พ่อแม่คือกัน ถ้าแก้วน้ำไปกินของเขา เขาสิเซากินเลย เขาเป็นเองของเขา สัญชาตญาณของเขาเอง แล้วเจ้าสิคิดว่าเจ้าสิมากินขนมอ้างนี่ เราเอาไปให้ลาวกินเนี่ย แล้วสิฮากแตกโลด พะนานะ
เดี๋ยวสิไปแย่งของเขา
แม่น ลองเจ้าลองตีมถ้าอมฮ้อนน่ะ เจ้าสิมาเดให้ลาวนี่ โอ้ย ลาวฮากเลย มาหน้าหน่อยนะ ลาวเป็นคนบ่ได้เอาเรื่องกินเป็นใหญ่ น้องมะนาว แต่ว่าคันหิวอีหลีก็ยังบอกพ่อกับแม่ว่า กินข้าว คือยังมื้อเช้าเห็นบ่
เออ อยากกินหยังคือกินอันนั้นเด้ บ่แม่นว่าเขาอยากกินไข่ก็สิไปเอาซี้นมาให้เขาก็บ่เอาเด้
บ่ ต่อให้เป็นเป็ดพะโล้มาก็บ่กิน คันเปรียบเทียบว่า คันว่าอยากกินข้าวก็กินเด้ แต่อด คันเป็นไข่ยังกิน เออ แต่ไปซื้อปิ้งไก่มาไม้ละ 200-300 ก็ซ่าง ข้อยฮากคือเก่า ข้อยบ่กิน อันพ่อมันนี่บ่แหะเนาะ กินได้หมด <laughs> ขอแต่กินได้
มันเปิดเทอม 2 เพิ่นสิซื้อเพิ่มอีกเสื้อ เปิดเทอม 2 ซื้อเสื้อตัวนี้เพิ่ม แล้วก็เสื้อกีฬาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ผ้าพันคอ กระโปรงก็ต้อง กระโปรงมีอยู่สี่โต กระโปรงแดง
เรื่องค่าเทอมเนี่ย ต่อให้เพิ่นสิจ่ายบ่จ่าย เฮาก็บ่ได้ว่าดอก ที่น้ำมนต์ลาวเว้าให้ฟังก็คือว่า อย่างน้อยก็ยังมีคนฮัก มีคนเว้าว่า ให้น้องเรียนเลย แล้วพี่จะจ่ายให้ ต่อให้เพิ่นบ่จ่ายก็บ่เป็นหยัง
เฮาก็จ่ายเองคือเก่า
เออ คือหน้าที่ เฮาก็จ่ายเองคือเก่า คือหน้าที่ แต่เพียงแค่ว่า อยากเว้าให้ฟังว่ายังมีคนฮัก คนอยากสนับสนุน ความหมายพี่น้อง บ่แม่นว่าคันเพิ่นบ่จ่ายให้แล้วสิบ่ให้ลูกเรียนนี่ บ่แม่น จั่งใด๋ก็ต้องดิ้นรนให้ลูกข้อยเรียนอยู่แล้ว แต่ว่าเพิ่นอยากช่วยคือน้ำจิตน้ำใจของเพิ่น
ตั้งใจอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆอยู่แล้ว ถึงมันสิบ่ดีที่สุด แต่เฮาก็ทำได้เท่าที่เฮาทำ บ่จำเป็นต้องไปเรียนแบบนานาชาติแบบนั้นหรอก เฮาบ่มีปัญญานะ เฮายอมรับนะ
เขาบ่แม่นลูกดารงดารา คนรวยเรียน
ค่าเทอมเป็นล้านซุมนะ 500,000 600,000 อันนี้น้องมานาค่าเทอมมันหมื่น หมื่นแบบนี้ เออ
ต้องเว้าให้หล่อนเนี่ย คันเว้าบ่หล่อนน่ะสิว่า ถ้าเกิดเขาไม่จ่ายค่าเทอมให้ลูกมึง มึงก็จะไม่เรียนใช่ไหม บัดสิว่ามาอีก
เอาก็กูนั่นแหละเอาไปเรียนก่อน
เออ
เขารู้ว่าน้องมานามีค่าเทอมไง เขาถึงจะจ่ายให้
เออ ความหมายจิตใจดีของเพิ่นน่ะ ต่อให้เพิ่นเว้าไว้ให้ ต่อให้เพิ่นบ่จ่าย ข้อยก็เอาไปอยู่ดี ข้อยก็หาหยิบหายืมมัน ข้อยบ่มี เพื่อไว้เขาเรียนว่าซั่น
มันดีอย่างหนึ่ง เอกชนนี่คืออะไรรู้ไหม คือเขาไม่ได้บังคับให้เราจ่ายครั้งเดียว เราผ่อนจ่ายทีละเงินเดือนออกใช่ไหม
แม่น
พ่อก็ไปหยอด 2,000 3,000 แบบนี้ แต่ละเดือน กว่าจะหมดเทอมมันก็หมดพอดีหมื่นน่ะ เข้าใจบ่
อันนี้คำว่าเปรียบเทียบ คำว่าลูกเต้าเรียนหนังสือสมัยพ่อแม่ข้อยแต่กี้นี่ หาบ่ทันก็ต้องยืมพี่ยืมน้องยืมหยังคือกันล่ะ เพื่อให้ลูกให้เต้าไปเรียน สมัยซุมื้อนี้การยืมเงินคนนี่มันก็บ่แม่นง่ายเด้คุมื้อ คันเจ้าบ่มีหลักทรัพย์หลักหยังประกันมันก็ยากคุมื้อนี้ แม่นว่าผู้ข้อยไปเที่ยวไสไปเล่นไสไปเล่นนำพี่นำน้องก็หายืมเงินอย่างเดียว เว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
แต่มีคนให้ง่ายปานนั้นมันก็ดีแล้วเนาะ
สมัยซุมื้อนี้มันบ่แม่นสิยืมกันได้ง่ายๆเด้อ เอาให้น้องมนต์เราซักผ้าซักแพรรีดผ้าเราไปนะแม่เนาะ เพราะว่าอย่างนี้มาเว้าเรื่องกัน คนว่าน้องมานาบ่ได้เรียนหนังสือ น้องมนต์เราก็เลยมาบอกให้ฟังพี่น้อง โอเคครับ
ไปแล้วจ้า